สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ กับบรรยากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้จะ มาใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ ตรงข้างนานะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราติดตามเพื่อนว่ายังไงผมก็ไม่เคยนะผมก็ไม่เคยเดี๋ยววันนี้เซียนดอยครับ ชวนมาทำคลิป เบ็ดปลาไหลครับเพื่อน ไปครับ ไปดูกัน ของเราก็จะเป็น หมูแดงนะเพื่อนนี่ เป็นหมูแดงครับ ไปครับเซียนดอยนะครับ เซียนดอย รูมันเป็นยังไง
ต้องให้ประพาไหน มันประพาเป็นจริงไหม
หารูมันนะครับเพื่อน กำลังหารูมันอยู่ จะทำการเทสดูนะครับว่ามันอยู่ในรูหรือเปล่า จะเอาก้านบอนนี่นะเพื่อนลองดูก่อน ถ้ามันมีจะกัดก้านบอนครับ เราก็ค่อยเอาเหยื่อกับเบ็ดใส่ไว้ เพื่อนลองดูครับ มีไหมเซนดอย
รักความนี้
เอาเบ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ครับ
ใส่หน้าครับใส่ที่
เชฟจักรกำลังเอาเบ็ดออกมาอยู่ครับ เบ็ดมาแล้ว
กินบ้านเนี่ยหันว่ากินบ้านเนี่ยอยู่นะ
ครับวิธีการนะเพื่อน ใส่ลงไปในรูเลยเพื่อน ครับ นี่ ครับสายทั้งรู แล้วก็มี ไม้ครับปักไว้ยึดสายไว้ครับ จะไปรูต่อไปครับนะครับมันจะเจออีกรูแล้วนะเพื่อน เซนดอยเช็คอยู่ เช็คเรียบร้อยนะครับ เซียนดอยก็เอาเบ็ดมาอีกหลังแล้วครับเพื่อน
กดเริ่มเลยว่า
ใส่ลงไปแล้วเพื่อน นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังกันเพื่อนครับ ใกล้ ไปกันต่อครับ อีกครับเพื่อน ได้ใส่เบ็ดสองหลังครับตอนนี้ ครับไปกันต่อ โอ้เดี๋ยวเพื่อน นี่ครับเซียนดอยเห็นรูอีกแล้วเพื่อน นี่ เอาเบ็ดมาอีกหลังแล้วนะครับ
บ่อนที่รับเนี่ยมันจะเป็นมันกี่ตัวนะ
อ๋อนี่ครับเพื่อน ดูเห็นหรือเปล่ามันอยู่ใต้น้ำนะนี่ครับ เราจะเอาเบ็ดใส่ไว้อีกหนึ่งหลังนะครับตรงนี้ ใส่เหยื่อแล้วเพื่อน เหยื่อเป็นหมูแดงนะครับ หรือว่าเขียดก็ได้ครับเซียนดอยบอก นี่ครับใส่หนึ่งหลังแล้วเพื่อนไปกันต่อครับ เพื่อนมันกินแล้วครับหลังนี้ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เพื่อนเห็นไหมเห็นไหมสายมันเข้าไปแล้วเมื่อกี้สายอยู่ข้างนอกนะ มันค่อยๆดึงเข้าดึงเข้าเพื่อนนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อน ดูแบบใกล้ๆนี่ครับนี่ครับสายขยับขยับเข้าไปเพื่อนนี่ครับนี่ครับ มีเพื่อน ที่สายอยู่ข้างนอกนะ มันค่อยๆดึงเข้าดึงเข้าเพื่อนครับ ครับค่อยๆดึงเข้าดึงเข้าไปเพื่อน นี่นี่เพื่อนเพื่อนเห็นไหมนั่นนั่นนั่นสายกำลังเข้าไปแล้วครับ นั่นครับเพื่อน นั่นครับนะครับสายกำลังวิ่งเข้าไปแล้วเพื่อน โอ้เราเพิ่งใส่แล้วก็นี่ครับ เพิ่งใส่แล้วก็เพิ่งขึ้นไปนิดเดียวนะเพื่อนแล้วผมหันมาสังเกตดูครับ นี่ครับสายครับ กำลังเข้าไปเรื่อยเพื่อน ครับ มันหื้อออกอยู่ได้ นั่นขอดเดียวได้เข้าไปเรื่อยเพื่อน นะครับนะครับ สายยืดยืดยืดครับ นั่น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 เพื่อนเพื่อน ดูครับดูครับ
กินแล้วครับกินแล้วครับเพื่อนๆครับกินแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะลองดึงดูเพื่อนนะ เพื่อนนี่ครับ ผมจะลองดูนะผมยังไม่เคยเหมือนกันนะมาครั้งแรกครับกับเซียนดอยนี่ครับ นี่เพื่อนตึงแล้วเพื่อน
บิดซ้าย
ครับตึงแล้วครับ นี่ครับออกมานิดนึงแล้วเพื่อน โอ้โหตัวใหญ่ครับเพื่อนใหญ่นะนั่นโอ้โหนี่ครับนี่ครับเพื่อน
ไปเลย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 
นี่ครับนี่ครับถ่ายแล้วนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนโอ้โหนี่ครับ
ใส่จุดจ่อ
โอ้ ครั้งแรกครับครั้งแรกแล้วครับตัวแรกของวันนี้นะครับผมยังไม่เคยนี่เพื่อนโอ้ ตัวใหญ่นะเพื่อน โอ้
เส้นดอยเส้นดอย
จากที่เราใส่ไว้กี่หลังครับเซนดอย6 หลังครับ6 หลังครับเพื่อนนี่ครับได้มาแล้ว1 ตัว โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเพื่อน ครับเดี๋ยวเราจะลงไปยามข้างล่างขึ้นมานะเพื่อน ลงไปยามตั้งแต่หลังแรกขึ้นมานะครับนี่เพิ่งแป๊บเดียวเพื่อนกินแล้วครับ ปลาไหลครับปลาไหลนาครับ สุดยอดครับสุดยอด ครับ สายได้หดเข้าไปในรูอีกแล้วนะเพื่อนนี่ครับนี่ครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงมันเพื่อน นี่ครับสายเข้าไปอีกแล้วนะครับ นั่นครับเพื่อนนี่เหนียวไปแล้วเพื่อน นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ ออกมาแล้วเพื่อนนี่ครับแต่ตัวนี้โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วเพื่อนโอ้โห มาแล้วมาแล้ว สองตัวนะครับเดี๋ยวรอเวลาครับเพราะว่าบางตัวมัน จะค่อยๆกินนะเพื่อน แต่สองตัวนี่ ใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยเพื่อน นะครับเดี๋ยวไปพักกันก่อนเดี๋ยวรอเวลาครับมายามกันต่อ หลังจากที่เราไปพักมาแล้วมายามนะครับนี่ครับสายครับเข่งอยู่นะเพื่อนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึงครับสายมันตึงเพื่อน เหนียวนอกๆเลยนะครับเพื่อน
เดี๋ยวเนาะ
โอ้โหอันนี้ที่
เวลาหนึ่ง
เก่งเดียวใช้อื้อ
ใช้เวลาเลยเพื่อน
เข่งดิ้ง
โอ้โหนี่ ถ้าจะใหญ่แล้วผมว่าอย่างเงี้ย
เข่งดิ้งเลย
โอ้โห ใหญ่ตัวเนี้ยใหญ่ผมว่านะ โอ้
บุกกุมเถียตัวนี้ครับตัวนี้ตัว
เจอแล้วเนี่ย
ปากหวาน ชิงไงชิงนี่ไง
โอ้ออกแล้วครับออกแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตุกจากใครเจ้าใครตุกจากป้าดิดเลย
ไหล
ไปไปไปชิงกันด้วยเขาดิดทางไหนวะ ชิงกันมิดทางนี้ เออ กินอย่างนี้นะ
หูมือหน่อยอยู่นี่ป้องอย่าไปฟื้นนะครับขอในฮัก เคียงเนี่ยดีเด้ออกมากับอีกกับอีได้ไหมเนี่ย อย่าตัวเจ็ดเป็ดเขียนแค่นี้ มีคือชั่วโมง เดี๋ยวอยู่บนไหนได้
ครับ
อืม
ถ่ายใกล้ๆครับ
ใครจำเหรอ
จับ
เดี๋ยวลงหนัก
ใครจำเลย
น่าจะอยู่ประมาณนี้นะผมว่านะเพราะว่าสายออกมาแค่นี้ เดี๋ยว
ไอ้แบบนะ
เออเพิ่นกินสิกิน
ทีนึง
เออกิน
เดี๋ยวถ้าจะได้โทรเรียกแมคโครแล้วเพื่อน <laughs> เอาแมคโครไหม แมคโครมาขุดเอาอะ
เนี่ยมันยังตัวแข็งแรงนะไม่หนุกอ่ะ
ใหญ่ครับใหญ่ถ้าจะใหญ่
จันไปอีก
จะนะโอ้มาอีกหน่อยอีกนิดหน่อยนะครับ
นั่นน่ะ
เอ้
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยอยากจันกำดีกำดี มันจะรูดไอ้
เนี่ยครับทีมงานแสนเก่งลูกไทยใหญ่ครับเพื่อน มันมีการหลงออกมาภาษาไทยใหญ่ ไทยใหญ่กินแบบบ้านๆครับ
จันไปอีก จันไปอีก จังว่า
โอ้ตึงมากครับเพื่อน
หูจำพูดแล้วนะจ๊ะ
มันจะเอาขนาด มันก็เลยหักอันนั้นนั่นหักอัน
บวนนั่น
ไม่โอนั่น
กิ่งเปลี่ยนไปพอรู้สาย
เนี่ยหูโจรออกนั่นนะมันก็วันไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวเนี่ยไอ้เขาได้
พี่ดีเลยว่านั่นมองจันกำเดียวจันนี่กำเดียว
นั่น
โอ้ยน่ะตูไม่ไหนโอ้
ย้อย
ตัวไม่กันได้แล้วนะ
เนี่ยหางเองเด็ดชดเอา
ยิบหางชุดออกหูน่ะยิบหางไงวะ
นี่เพื่อน ไหน เดี๋ยวผมถ่ายดูใกล้ๆครับนี่ครับนี่ครับ
ตูไม่เนี่ยน่ะบ่
นี่ครับตัวมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะนี่ครับ โอ้ออกมานี่นะครับเพื่อน เดี๋ยวครับ
มาลวกจุก
มาลวก
รอดูครับรอดู
ไอ้
ตื้อตูตื้อตู
มาตื้อตัวชดเอาหูนั่นเอง ตื้อตัวอย่าจันตื้อตัวไง
ตื้อตูตื้อตูน่ะเอามือตื้อตูเนี่ย ร้อนเลย ไอ้ลูกด้วยเงียบด้วย
โอ้เรียบร้อยจับเข้าอ่ะ
อย่าไปจันคิด
โอ้
โอ้นั่นก็ตุกเจ้าก็ทำได้ก็ได้
ออกมาออกมาออกมาไปออกมา โอ้นี่ครับเพื่อนโอ้
โอ้
มาอีกแล้วติ๊กเตอร์แล้วเพื่อน โอ้โห
นี่จ้านั่น
เหงื่อแตกแล้วนี่ ไม่รู้ว่าลุ้นหรือว่าเหนื่อยไม่รู้นะเหงื่อแตกแล้วเพื่อนนี่ครับ โอ้สุดยอดเพื่อน ไปครับไปกันต่อ เดี๋ยวเพื่อน อันนี้ก็ตึงไว้อีกแล้วนะเพื่อนนี่ครับ ครับตึงไว้อีกแล้วนะเพื่อน
จ้องตอดเก่ง
เอาออกครับหมดแล้ว
อีกอะมก
มาแต้มแล้วเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปกันเพื่อน
คือทำ
กดหยุดเลย
3 4 5
เพื่อนตัดมาจากในนาท่านเพื่อนนี่ครับ ผมใส่มะเขือไปก่อนละมะเขือมันสุกยากครับนะครับเนี่ย นี่ครับปลาไหลของเรา ปลาไหลครับใส่ลงไปแล้วเพื่อน ปลาไหลสดๆครับไปใส่เบ็ดมาเพื่อน นะครับยังไม่คนเดี๋ยวกลัวมันจะคาว ใส่แล้วปิดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวก็จะตามไปด้วยนี่ครับ ใบกะเพรากับ โหระพาครับผัดเผ็ด สำหรับเครื่องนะครับเครื่องผัดเผ็ดนี่ก็ เพื่อนเราไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผัดเผ็ดหมูป่านะเพื่อนผมไม่ได้ตำไม่ได้ถ่ายนะครับคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวเกินครับ เลยถ่ายตอนไปใส่เบ็ดมาแล้วก็ ตอนมาทำแล้วก็เดี๋ยวชิมเลยเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะเลยครับ นี่ครับ มาแล้วเพื่อนนี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนาครับเพื่อน ปลาไหลธรรมชาติครับนี่ใส่มะเขือขื่น กับมะเขือพวงครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปเอาช้อนมาก่อน ต้องกินกับนี่ครับ นี่เพื่อน ควันนี่แบบ ควันครับกำลังร้อนๆครับนี่ครับ ปลาไหล นี่ครับ จริงๆแล้วมันกัดได้ทั้งกระดูกเลยนะเพื่อน กัดได้หมดเลยครับกระดูกมันเปื่อยดิปลาไหล โอเคเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาตรงนี้เลยนะเพื่อนโอเคครับสวัสดีครับ